มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดพิธีลงนามความร่วมมือ และลงนามสัญญาจ้างโครงการวิจัย และการจัดทำมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ กลุ่มวิชาชีพธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ระหว่างสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ และสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ สำหรับงานในครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และการพัฒนาบุคลากรในสายอาชีพ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ให้ดูเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าเราไปถามผู้บริหารแต่ละสายงานที่ทำข้อตกลงร่วมกันในครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ
ในวันนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับได้ทำร่วมกับ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งในการที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับจะได้ร่วมกับสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการนะครับในการที่เราจะร่วมกันนะครับสร้างมาตรฐานวิชาชีพนะครับให้กับบุคคลที่ทำงานในวงการวิชาชีพนี้ก็คือในส่วนของนายหน้าไทยนะครับที่จะทำให้ คิดว่าการทำงานนะครับในอาชีพนี้ต่อไปนะครับจะมีคุณวุฒิวิชาชีพนะครับในการมารองรับนะครับในส่วนตรงนี้ในอนาคตครับ
คือในการทำมาตรฐานอาชีพเนี่ยเราก็คงไม่ได้ให้ทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้ที่กำหนดมาตรฐานนะครับ ผู้ที่กำหนดก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ อันนั้นเป็นหัวใจเลยกำหนดฐานกำหนดสมรรถนะของแต่ละอาชีพแต่ละระดับขึ้นมา ส่วนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นผู้รู้ในการที่จะเป็นผู้ร่วม ในการที่จะทำให้มันออกมาเป็นมาตรฐานที่ครบนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้โดยผู้ที่มากำหนดกับเรานั่นแหละก็คือกลุ่มอุตสาหกรรม
และจริงๆแล้วตรงนี้ ก็เห็นว่าเกษมบัณฑิตก็มีความพร้อมอยู่ แล้วสมาคมเองนี่ก็ ต้องการผลักดันเรื่องพรบมานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีอย่างน้อยมีตรงมาตรฐานวิชาชีพกับคุณวุฒิวิชาชีพมานี่น่าจะเป็นอะไรที่ช่วยยกระดับของคนที่ทำอาชีพนี้ ให้มีความแตกต่างกับคนที่ ไม่ได้ผ่านมาตรฐานตรงนี้ครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเล็งเห็นถึงความสำคัญของนักศึกษา รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรในสายงานอาชีพต่างๆ ที่มีบทบาทและสำคัญกับธุรกิจการตลาดของประเทศชาติอีกด้วยค่ะ